สวัสดีค่ะพบกับช่องบีดบายนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวโทรศัพท์ที่เราทำได้เมื่อวานนี้ นี่ ชื่อว่าไป ได้ อ่านไม่ออกหรอก ดึงกิมนิดกระดาษออกเลย ออกไปเลย มันดึงออกยากอ่ะ
โฆษณานมเปรี้ยวให้เขาด้วยเหรอ ฮะ
นี่เดี๋ยวเราก็จะมา รีวิวของพวกนี้กันก่อนเลยนะคะทุกคนเป็นโทรศัพท์ โทรศัพท์นะ
ไม่ดูก็กด
อ่ะ แล้วเราก็จะมาเอาของนี่เป็นถุงไม่รู้นะนี่ค่ะ เดี๋ยวเราต้องเปิดโทรศัพท์กันก่อนเลย เปิดแล้วเดี๋ยว เปิดออกมาแล้ว ดู ดูหน้าโทรศัพท์ น่ารักดีนะ เกาหลีกระจายโย แฟซี อ่ะ แล้วเดี๋ยวเราต้องโทรหาเพื่อนก่อน เออเดี๋ยวโทรหาข้าตูแป๊บ ข้าตูเนี่ยนี่คือข้างหลังของโทรศัพท์ก็สวยไม่แพ้ข้างหน้านั่นแหละ แล้วนี่ โทรหาใครก่อนฮัลโหล เอาข้าตูก่อนเลยละกัน วิข้อดีของโทรศัพท์ดิฉันนะคะเอาหูแหวกหูมาอย่างนี้นะ แหวกหูมา แปะเข้าไป แปะ ฮัลโหลเออใช่ค่ะโตนานาซีเออแบบเอามือแบบ ทำท่าทางไปด้วยได้เลยคือแบบแปะหูได้เลยพร้อมครันมาก อะแปะเข้าไป อะเข้าตูเออเออเออว้าว
บ้านเธอพายุเข้าไงเนี่ย
ว้าว ว้าวว้าว โอเคมาเข้าเรื่องเถอะ อะโทรหามีตาเข้าตู เก็บก่อนมัน เราต้องใช้ใช้ตัวประกอบช่วยนะคะ คุณนางคุณนางมานี่ค่ะ
อืมนะ
คุณนางต้องช่วยถือนะคะ
ถือก็ได้เอามือไป
อ่ะ แม่เอาตัวตุ่นยัดใส่นะ
ฮะถืออะไรเนี่ยเอา
เอาตัวตุ่นเอาตัวตุ่น
ไหนตัวตุน
ตัวตุ่นอยู่ในนี้เอาหันให้เขาเห็นด้วยสิ
ก็ตัวเองให้แม่จับอย่างนี้อ่ะ เห็นไหมจ๊ะ เห็นไหมจ๊ะ
แม่จะเป็นคนตีตัวตุ่นหรือแม่จะเป็นคนแหย่ตัวตุ่นขึ้นมา
แม่อะไรก็ได้
โอเค หนูขอตีแล้วกัน
เอาไปบังหน้าหนูทำไมเอากล่องออกสิคะ
นี่ไง เทออกก่อน มันคล้ายๆกระเป๋าเดินทางเลย หนูเตรียมตัวตุ่น แม่เอาตัวตุ่นแม่เอาไป หนึ่งตัวพอ แม่หันหน้ามาหาหนู หันหน้ามาทางหนูนี่ ทุกคนเดี๋ยวเราจะเล่นเธอกันอันนี้ให้ดูนะ ทำไงให้มองเห็นอะเออประมาณนั้น มา อย่าตัวตุ่นเข้าไปเดี๋ยวฉันช่วยซื้อ เธอมาเดี๋ยวฉันช่วยซื้อ คือเราต้องเตรียมตีไว้แล้ว ตีตีตีตัวตุ่น สนุกดีนะถ้าเกิดเล่นกับเพื่อนที่รู้กว่านี้
<laughs> มันว่าแม่ไม่รู้อ่ะ
ก็แม่ไม่รู้จริงๆอ่ะแม่ก็ต้องชักออกเร็วๆซิ
นี่ไง กระดาษเธอมันอ่อนน่ะ เหมือน เหมือนตัวเธอป่ะ เฮ้ย <laughs> มันติด
รูข้างล่างก็มีนะเธอ
เพื่อนเขาไม่เห็นหรอกไง
ก็ทำให้มันเนียนๆไง เออคุณดู ดูนางเล่น ดูนางเล่นข้างหลังเนี่ย ดูนางเล่นมันแหย่ไม่เข้าอ่ะ
ก็มันแย่ไหม
มาเธอเธอเธอตี
มันต้องใช้กระดาษใหญ่ๆป่ะ อันนี้ค้อนนะคะ เพื่อนๆ นี่ค้อนของหญิงไบร์ทเขา เขาสร้างค้อนขึ้นมาค่ะ
แล้วเราไม่จะเป็นตัวตึง
และอันนี้ตัวตุ่น ดูตัวตุ่นดิคะ ไหนตัวตุ่นเพื่อนเห็นไหมตัวตุ่น มองออกไหมว่านี่ตัวตุ่นเนี่ย ฉันชื่อตุ่นนะจ๊ะ
อ่ะแม่พร้อมหรือยังจ๊ะ
ฉันชื่อค้อนนะจ๊ะ ฉันจะไปตีตัวตุ่นนะคะ
คุณนางคุณนางคุณนางพร้อมหรือยังคะ
พร้อมมาก
โอเค
พร้อมมานานแล้ว เธอน่ะไม่เคยพร้อม เพื่อนๆดูนะ จะตีแล้วนะ อันก็กระจิ้วหนึ่งอะเนาะ โอ้ เอ้ย ยังไม่ทันตีเลย ขี้โกง
ก็ก็ทำไมอ่ะ เธอต้องตีให้ทันสิ
แย่ได้ไหม แย่ได้ไหม ว่าแต่คนอื่นเขา โอ้ย โถย เห็นไหม แย่ไม่ได้เหมือนกันแหละ เพื่อนๆ
จ๊เอ๋
มันต้องเอากระดาษ มันต้องเอากระดาษสีขาว ไอ้แข็งๆไง อันนี้กระดาษอ่อนมันก็เลยไม่ได้
ทุกคนมันเล่นยากอยู่กันเหมือนกันแล้วเนี่ย
มันต้องใช้กระดาษแข็ง เดี๋ยวแม่ซื้อกระดาษแข็งๆมาให้หนูประดิษฐ์แล้วกัน
ก็แม่ไม่เคยซื้อมาให้
เอาอีกแยะ แม่ไม่น่าพูดเลย พูดอะไรก็เข้าตัวหมดอ่ะ
ทุกคนทำไงดี ของของเรามันหายแล้วอ่ะ
บ้านเราพายุเข้าตลอดเลย
ไม่เอา
เย็นสบายเย็นสบายเย็นสบาย
ไม่เอาไม่ให้ ไม่ให้พายุ
เพื่อนๆสังเกตไหมคะ เพื่อนๆสังเกตอะไรบ้างไหมคะ เหม็นขี้ฟันคนไหมคะเพื่อนขา
ก็อาบน้ำเสร็จแล้วเนี่ยแค่ใส่ชุดคีนีมอนเฉยๆอ่ะ
เหรอ
ก็ใส่ชุดคีนีมอนขายาวเฉยๆอาบน้ำเสร็จแล้ว
ถือศีลไหม
ไม่
เอาพอยังคะ
ยังไม่พอ
เดี๋ยวเราไปประดิษฐ์ใหม่แล้วกันเอา
แล้วเราจะก็จะมาเล่นตัวลูกบอลกันนะคะทุกคน
หากระดาษแข็งๆแล้วเราค่อยมาประดิษฐ์ใหม่ตรงนี้
คือคือเขาขี้เกียจมากเลยนะคะคุณนางอ่ะ คุณนางขี้เกียจมากเพราะเขามองไม่เห็น
เพื่อนๆเขาก็เวียนหัวแล้ว ตัวเองก็เอาเข้าไปให้เพื่อนดูใกล้ๆอย่างนี้สิเนี่ย
ก็ต้องวางกับพื้นไงให้มันเป็นลูกบอลนะ
เป็นไหมล่ะตัวเองอ่ะเป็นไหมจะมารีวิวของทำไม่เป็นแล้วอยากจะมารีวิว
เป็น
เพื่อนเขาคิดในใจใช่ใช่
เพื่อนหรือแม่ฮะเอาดีๆ แม่แหละ แม่นั่นแหละ
ข้าวตู ฮัลโหลข้าวตูข้าวตูเธอมาดูคลิปนี้ด้วยนะข้าวตู เพื่อนเธอแอบเอาชื่อเธอมาแอบอ้างอ่ะตัวตัวรู้หรือเปล่า
ไม่ได้เอามาแอบอ้างแต่ต้องเอาไปเล่นที่โรงเรียนกับเพื่อน เธอนี่นะ อะไรก็ขี้ฟ้องขี้ฟ้องยิ่งกว่าสิ่งใดเลยทุกคุณแม่ดิฉันนะคะ อุ้ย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  ข้าวตูมันจะไม่มีอยู่ในโลกเพราะอย่างเงี้ย
อันนี้อะไร
มาวางสายวางสายโทรศัพท์ <laughs> อ่ะต่อต่อ
เออนี่บอล
ต่อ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 เลย ลำโพงแม่ดิฉันที่มันเห็นใกล้ๆเลย สุดท้ายก็ไม่เห็นเหมือนเดิมเลย นี่นะคะเราจะวางลูกบอลเอาไว้เลย ให้คุณนางหา เจนางเอ้ยเจนาง เนี่ยทุกคนเราต้องคว่ำลูกบอลไว้ อ่าประมาณนี้เซ่ เรียกว่าของคุณฉัน ของของของ
นี่ไงทำยังไงนะ
เอาลูกบอลซ่อนไว้ในแก้วค่ะ
ไหนแก้ว
นี่ไง ส้ม
ไหน หาลูกบอลแล้วลูกบอลอยู่ไหน
นี่ไงสีเขียวๆอ่ะลูกบอล
จนบอกไม่รู้เรื่องเลย ดูไม่รู้เรื่องเลยไบร์ทไบร์ทเสนออะไรเนี่ยไบร์ทนำเสนออะไร
มันเปลี่ยนอันไหมล่ะ
เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวครั้งหน้าน้องไบร์ทจะปรับปรุงมาเล่นให้เพื่อนๆดูใหม่นะคะ
แต่มาเล่นอีกอันนึงก็ได้ถ้าเกิดคุณนางเล่นไม่เป็น เขาเล่นกระจอกมากเลยค่ะทุกคน
พูดไม่เพราะเลยนะน้องๆเด็กๆอย่าเรียนแบบนะคะพูดกับแม่แบบนี้ไม่ได้นะคะ
แม่เป็นเพื่อนฉันค่ะ
มันบาปค่ะ มดเยอะจังเลยอ่ะ
แม่ แม่เป็นเพื่อนของดิฉันนะคะเลยเลยพูดอย่างนี้ได้เลย แม่เป็นทั้งเพื่อนทั้งแม่ทั้งทั้งทุกอย่าง แม่ฆ่ามด
ไม่ได้ฆ่ามันไม่ตายหรอก
แล้วแล้วถ้าเกิดมันตายเนาะ นี่ค่ะเป็นอยู่ซองหนึ่งแล้วก็ไม่เหลืออะไร ไม่รู้อะไรจริงๆ ว้าว ไม่ไม่มีความตกตกตกกัน
เร็ว
โอเคแล้วก็จะเปิดโทรศัพท์ เปิดถุง เปิดถุง ว้าวได้เล่นวิกลี่ตัวนี้น่าจะเล่นง่ายแหละ มันจะเป็นรูปแบบอย่างเงี้ยแม่ถือถือไว้เดี๋ยวมันเปลวเร็ว จะเป็นรูปแบบแบบนี้ แบบประมาณนี้แล้วเอามาตัววางไว้เป็น ต่อต่อลิกู้ มันต่อลิกู้เลย นี่นะแล้วก็เอามาต่อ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 ตั้งแต่ข้างล่างถึงชั้นบนเลย เดี๋ยวเดี๋ยวต่อให้ดูนะเดี๋ยวเสร็จแล้วบอก ทุกคนค่ะเสร็จค่ะ พบกับเลโก้ เลโก้ เลโก้
เสร็จแล้วก็ปิด เกม
ดูดิตรงนี้ตรงนี้
ปิดคลิปด้วยนะ
สวยมากเลย คือสามแม่กับตัว อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปน้องไม้ด้วยนะคะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำเป็นกระดาษแข็งๆนะตัวใหญ่ๆนะ
บ๊ายบายค่ะยังเหลือกระดาษอันนึงที่มันแข็งแต่หาตัวละครยังไม่เจอแต่ น่าจะไปค้นๆเอาแต่เจอแล้วนะ เดี๋ยวจะมาถ่ายอีกนะถ้าเกิดมีโอกาสนะคะทุกคน
บ้านกระดาษไงยังไม่ได้รีวิวเลย
เออว่าตุ๊กตากระดาษเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันอีก
จนเจ้าหญิงเขาขาขาดไปแล้ว
แม่ แม่พูดอะไร
ยังไม่ได้รีวิวสมบัติของไบร์ทไม่ค่อยมีอะไรอยู่ใจหน่อยนะ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะต้องไปเก็บหมดเลยบ๊ายบาย
แม่ไม่อยากเผามากนะคะเผาลูกตัวเอง